ครับผู้ติดตามช่องจ่าโจ พาไปมื้อนี้สิพามาเบิ่ง ป่าสวนแตงโมครับสวนแตงโมที่ผมได้มาถ่ายงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ก็ ใหญ่งามแล้วครับงามแล้วนะครับ นะครับผมใช้เบิ่งนะครับคือบอกง่ายๆก็คือตัดยอดนะครับ ตัดยอดแล้วขั้นตอนนี้คือการตัดยอดนะครับ ตัดยอดใส่ปุ๋ยนะครับ ตัดยอดแล้วก็ เหลือแต่การคัดเคี่ยครับบัดนี้ นะครับ ตัดยอดแต่ว่าได้คัดเคี่ยเนาะครับเนาะต้นหนึ่งก็สิเหลือให้ให้เหลือสาม สามเครือนะครับสามเครือนะครับ ในสามเครือนี่ก็ สิคัดนะครับ นะครับ นี่นะครับจังซี่นะครับ เห็นไหมครับนี่สามอยู่ แต่ก็มีส่วนเกินนั่นสิก็ต้องคัดออกนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับ ก็จะได้คัดนะครับ ช่วงนี้กับ ปล่อยให้มันงามครับช่วงนี้งามครับนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ สวนแตงโมนะครับ กับประมาณสี่ห้าไร่นี่แหละครับ ผม กับบ่ฮู้ว่าราคาสิดีบ่ปีนี้ก็ต้องลุ้นเอานะครับ ถ้าได้สิบบาทนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับ นะครับ ไม่แอบถ่ายเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่ครับก็ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ก็ถือว่า งามครับงามอยู่ก็บ่ทันได้พอเดือนครับ ถ้าได้พอเดือนก็สิได้เอามีหน่วยมีหยังสิแนมเห็นหน่วยแล้วครับ นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในเกี่ยวกับการปลูกแตงโมก็สอบถามเข้ามาได้ครับ นะครับ หรือสิรับไปขายต่อก็ได้ครับจังสอบถามราคาก็ดีทีหนึ่งใน ช่วงในหน่วยนะครับ ผมกลับมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว จังสอบถามราคามานะครับ ฝากติดตามนะครับ ผม จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ผม บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้แค่นี้ครับผม